ตัวนี้เป็นลักษณะของโครงสร้างเหล็กนะครับที่ถูกใช้งานกลางแดดกลางฝนมาเป็นระยะเวลานานนะครับ ก็จะเห็นว่ามีสนิมเนี่ยขึ้นเพียบเลยที่ตัวราวกั้นลักษณะแบบนี้ใช่ไหมครับ วิธีการปรับปรุงตรงนี้ก็จะไม่ยากนะครับ โดยการที่เราจะทาสีกันสนิมเนี่ยใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับ แต่ก่อนที่จะทาสีกันสนิมเข้าไป แนะนำนะครับให้เราใช้เป็นตัวกระดาษทรายแผ่นซ้อนนะครับ ขัดตัวสนิมที่ติดอยู่ผิวเหล็กเนี่ยออกให้หมดก่อน หรือว่าขัดออกให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับ ตรงนี้เมื่อเราขัดตัวผิวของเหล็กที่มีสนิมอยู่เนี่ยออกให้หมดแล้วนะครับ ก็เช็ดทำความสะอาดด้วยตัวทินเนอร์อะไรแบบนี้อีกหนึ่งเที่ยวนะครับ แล้วให้เราผสมสีที่จะใช้ในการทากันสนิมนะครับ โดยสีที่ผมใช้ตัวนี้ก็จะเป็นของ Hero 2 in 1 นะครับ ซึ่งตัวนี้ก็จะมีสีให้เลือกนะครับ ทั้งสีขาว สีดำ สีน้ำตาลเนี่ยอะไรแบบนี้นะครับ ส่วนตัวนี้ผมจะใช้เป็นสีดำกึ่งเงานะครับของ Hero 2 in 1 นะครับ เราจะทาโดยตรงเลยก็ได้นะ แต่ถ้ารู้สึกว่าสีมันหนืดไปเนี่ยก็ให้ผสมกับตัวทินเนอร์ของเขานะตัว BT 500 นะครับ ผสมไปสัก 5% 10% ก็ได้นะ แล้วก็สามารถไล่ทาได้เลย โดยสีตัวนี้จะมีคุณสมบัติแห้งได้เร็วนะครับ ภายใน 5 นาทีเนี่ยคือแห้งเอามือสัมผัสได้เลยนะ แล้วก็ปล่อยทิ้งไว้สักประมาณครึ่งชั่วโมง เราก็ทาซ้ำเที่ยวที่2นะครับ ก็สามารถจบงานลักษณะแบบนี้ได้เลยนะครับ จะเห็นว่าพอเราทาเสร็จ 2 เที่ยวเนี่ยก็จะได้เป็นโครงเหล็กนะครับที่ดูสีดำสวยเงางามเลยนะครับ ลักษณะแบบนี้แล้วก็ช่วยป้องกันเรื่องสนิมเนี่ยได้เป็นอีกระยะเวลายาวนานเลยครับ ก็ลองดูเป็นแนวทางนะเผื่อบ้านท่านใดมีลักษณะหน้างานเป็นแบบนี้ก็ใช้วิธีการลักษณะแบบนี้ในการแก้ไขปัญหาหน้างานแบบนี้ได้นะครับ
สีดำสวยงาม